น้ำอะไรคะ
น้ำมะนาว
แล้วมีอะไรอีกคะ
น้ำผึ้ง
นะคะ ดื่มทุก
เด็กๆกินทุกเช้าแผลสีดำๆจะได้หายแบบนี้
นะคะโอเค
แผลสีดำๆจะได้หายตรงนี้
ผิวจะได้สวยใช่ไหมคะ
ใช่
ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ ดื่มกับน้ำอุ่นนะคะ
นี่ค่ะ
เคล็ดลับความสวยนะคะ โอเคค่ะ ไหนดื่มแล้วสวยเลย
ถ้าแบบนี้กินเข้าไปนะเพราะจะสวยผมยาว
แต่ดีนะอุ้ย เสียงท้องใครร้อง Hi baby
Ode to Joy ค่ะ
โอเคค่ะ